สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ Channel ดี เอส นะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นสปอยตอนที่สามแล้วนะครับสำหรับคนที่ดูสปอยแล้วไปชมเนื้อหาผลงานอนิเมะจริงๆ หรือว่าชมอนิเมะมาก่อนแล้วจึงมาดูนะครับ แล้วบอกเนื้อหาไม่ค่อยตรงกันก็ต้องบอกว่านี่เป็นการสปอยในแบบของผม และอยากให้เพื่อนๆได้ไปรับชมอนิเมะตัวจริงกันนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมให้เป็นของลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับตอนที่สามจะเป็นอย่างไรเชิญชมในคลิปได้เลยครับ เริ่มตอนนี้มานะครับเป็นสถานที่ที่ดูมืดๆแห่งหนึ่งนะครับของลัทธิประหลาดที่กำลังฟังวิทยุรายการการแข่งขัน God of High School นะครับก่อนที่ผู้นำจะบอกเราสาวกว่าเราจะต้องหากุญแจโบสถ์ให้เจอเพื่อที่เราจะได้ออกไปชมโลกภายนอกบ้างก่อนที่เพลง โอ พี จะขึ้นนะครับเขาก็ได้พูดส่งท้ายว่ามันคือประสงค์ของ God คำนี้แม่งใช้ได้กับพวกที่โง่งมทางลัทธิหรือศาสนามากจริงๆเลยครับ เริ่มฉากมาที่การประชุมของกรรมการที่พูดคุยถึงสถานการณ์ของคู่โกกัมโมและก็จางแมนซุกนะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนทั้งคู่จะหมดสภาพและไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ต่อแล้ว กรรมการสาวหัวม่วงจึงพูดกับประธานปาร์คถึงการทำโทษโมริก่อนที่ประธานปาร์คจะเหลือบไปเห็นข้อมูลบางอย่างในใบสมัครของจินโมรินะครับตัดฉากมาที่จินโมริที่ทำตัวสบายฟิตร่างกายในห้องขังส่วนตัวนะครับแล้วจากนั้นก็ฉากก็เคลื่อนไปที่สนามการแข่งขันคู่ต่อสู้คู่ต่อไปคือการแข่งขันของสาวสวยมวยปั้มสุดอึมนะครับมามีซอน กับยายแว่นกอริลล่าของเรานะครับยูมิระเสียงกองเชียร์ข้างเวทีนะครับก็ดังสนั่นครับไม่ต้องสงสัยครับเสียงเชียร์นั้นไม่มีของฝั่งน้องแว่นมิระของเราแน่นอนครับ มามีซอนบอกว่าดาบไม้นะครับก็เหมือนของเล่นเด็กครับเมื่ออยู่ต่อหน้าเธอนะครับเพราะว่าร่างกายของเธอนั้นฝึกฝนมวยปั้มฝึกมาหนักมากจนเหมือนว่าการแข่งขันนี้เป็นการพยายามเอาไม้ตัดเหล็กเพียงเท่านั้นฮะ หลังจากกรรมการนะครับบอกให้เริ่มการต่อสู้ทั้งสองก็พุ่งเข้าปะทะกันในเวฟที่หนึ่งนะครับ เริ่มฉากการต่อสู้มิระโดนบล็อกการโจมตีและสวนกลับมาในหลายกระบวนท่านะครับจากนั้นมามิซอนบอกถึงเหตุผลที่เข้าร่วมการต่อสู้ เพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าชนะการแข่งขันนี้ได้นะครับไม่ว่าจะปรารถนาอะไรก็จะได้ดังที่ตามต้องการครับเธอลงทุนบินมาจากอเมริกาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันหากเธอชนะนะครับเธอจะสร้างฮาเร็มหนุ่มๆของเธอครับเหตุผลแม่งโคตรดีเลยฮะตรงนี้จากนั้นพวกเธอทั้งสองคนนะครับก็เข้าปะทะกันในเว็บที่สองครับมิระฟันโดนมามิซอนนะครับแต่อย่างนั้นก็ยังโดนบล็อกได้นะครับก่อนที่มามิซอนจะจับมิระทุ่มลงกลางเวทีทำให้ดาบของมิระนะครับก็เด็นหล่นออกนอกเวทีจากนั้นมิระก็ลุกขึ้นนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าโมชิโรย ก็คือน่าสนุกดีนะฮะ คำพูดนี้จากสาวๆนะครับมันฟังแล้วมันมีเงื่อนงำมากเลยนะฮะมามิซอนจึงพูดขึ้นนะครับเมื่อมิระไม่มีอาวุธแล้วก็คงทำอะไรมามิซอนไม่ได้นะครับมิระจึงตอบว่าเธอสามารถแกว่งดาบได้นะครับแม้ว่าจะไม่มีดาบอยู่ในมือก็ตาม ก่อนที่พวกเธอจะเข้าปะทะกันในเวฟที่สามนะครับไม่นานนักมิระก็สามารถโค่นมามิซอนได้ด้วยมือเปล่านะครับ ตรงนี้ทำให้เรารู้เลยนะครับวัฏจักรของธรรมชาติครับแค่นักมวยปล้ำธรรมดานะครับหรือจะมาสู้กอริลลาที่ยังใส่แว่นได้ครับมันยังเร็วไป จากนั้นก็มีเสียงดีใจกับชัยชนะของมิระนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับกลุ่มที่ดีใจกับมิระก็คือกลุ่มลุงก้ามของเรานั่นเองครับเมื่อการแข่งขันจบลงนะครับตัดภาพไปที่ห้องที่โมริอยู่นะครับประธานปาร์คเดินเข้าไปหาโมริ บอกว่ามีวิธีลงโทษโมริแล้วนะครับและหากโมริผ่านไปได้ก็จะได้กลับเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งการลงโทษนั้นคือให้แข่งขันกับกรรมการหัวเขียวที่โมริเหยียบหัวไปในตอนก่อนนะครับกรรมการก็บ่นว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วยวะอย่างเซ็งๆนะฮะ โมริก็ตอบไปในทันทีนะครับว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากสู้กับคนนี้อยากสู้กับกรรมการผมสีบอลนะครับแต่กรรมการหัวเขียวก็บอกว่าเขาเก่งกว่าเจ้านั่นอีกนะจากนั้นโมริก็โดนซัดเข้าไปหนึ่งหมัดครับก่อนที่โมริจะวิ่งกลับมาขอหมัดอีกรอบครับการพูดคุยนี้ก็จบลงนะครับเป็นการตกลงว่าเขาจะยอมต่อสู้ด้วยนะฮะจากนั้นก็ตัดฉากมาที่สองเกอร์ของเรานะครับที่กำลังพูดคุย กันนะครับระหว่างมิระกับฮานเรื่องการโดนทำโทษของโมริซึ่งพวกเขาเป็นกังวลว่าโมริอาจจะโดนตัดสิทธิ์การแข่งขันได้เลยฮานบอกว่าฝีมือของโมริน่ะดีมากเลยนะมิระจึงแย้งว่าถึงจะเก่งแต่โมริก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตสมองเซลล์เดียวนะครับก็เป็นพวกเดียวกันกับแบคทีเรียหรือพวกอะมีบาหรือเปล่า โมริแอบโผล่มาที่ด้านหลังของมิระมิระตกใจนะฮะแล้วก็ไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับฮานแล้วถามโมริว่า มาได้ยังไงเนี่ยแล้วก็การลงโทษเป็นยังไง โมริตอบไปว่าเขาจะได้แข่งขันกับกรรมการในวันพรุ่งนี้นะครับหากเขาชนะการแข่งขันได้เขาก็จะได้กลับเข้าร่วมการแข่งขันจากนั้นโมริก็ชวนฮานแล้วก็มิระทานผลไม้ที่เขาถือมาด้วยนะครับ แล้วโมริก็เล่าถึงที่มาของผลไม้ว่าเขาได้รับมาจากประธานปาร์คโดยประธานปาร์คบอกว่าผลไม้นี่จะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายนะครับหลังจากที่กินแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเมื่อโมริรับไปนะครับประธานปาร์คก็ยิ้มออกมาแปลกๆนะครับจากนั้นมิระก็ได้เตือนโมรินะครับว่าอย่าทำอะไรแผลงๆโมริจึงตอบมิระออกไปว่าช่างมันสิเพราะที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นคำสอนของบ้านเขานะครับ คำสอนของบ้านเขาก็คือจงทำตามใจซะ ตัดฉากมาที่ประธานปาร์คกำลังพูดคุยกับกรรมการสาวหัวสีม่วงนะครับเรื่องสิ่งนั้นฮะกรรมการสาวหัวสีม่วงบอกว่าเป็นของอันตรายที่โดนผนึกไว้การที่ประธานเอาออกมาให้คนธรรมดากินอาจจะเกิดผลแปลกๆก็ได้ ฉากต่อมานะครับโมริที่กำลังหยิบผลไม้หน้าตาคล้ายตูดออกมาแล้วพูดว่าโอ้น่าอร่อยจังก่อนจะกัดเข้าไปหนึ่งฉับเข้าให้นะครับไม่นานจากนั้นโมริก็ล้มลงนะครับพร้อมกับเลือดไหลออกจากปากแล้วก็โมริก็ตายฮะเรื่องนี้ก็จบครับ อ๋อยังนะครับผู้กำกับไปทาบทามให้ฮานเดวี่มารับบทพระเอกต่อแทน จากนั้นก็ตัดฉากมาที่ฮานเดวี่นะครับที่กำลังไปเยี่ยมใครบางคนที่โรงพยาบาลจากบทสนทนานะครับทำให้รู้ว่าชายคนนั้นนะครับก็คือเพื่อนของฮานเดวี่เองฮานยังได้บอกกับเพื่อนของเขาอีกนะครับว่าได้เจอคนแปลกๆนะครับที่มีนิสัยเหมือนกันกับเพื่อนของเขาด้วย ก่อนที่จะตัดฉากนะครับมาที่ฮานกำลังทำงานพิเศษได้มีชายกลุ่มหนึ่งนะครับเข้ามารุมฮานแล้วพูดว่าฮานเองพอไม่มีซึงแทก็หมายถึงเพื่อนของเขานะครับอยู่ด้วยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจากนั้นพวกเขาก็ยังพูดไปอีกว่าเกลียดเจ้าหมอนั่นจริงๆการแสดงการรักความยุติธรรมของเพื่อนซังแทนะฮะทำให้พวกเขาหงุดหงิดนะครับก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันจุดนี้เป็นปม อีกหนึ่งจุดเลยนะฮะซึ่งทำให้เราเดาได้เป็นในหลายทิศทางนะครับเพื่อนของฮานอาจจะเก่งมากนะครับแต่ก็ติดสถานะป่วยอยู่หรือว่า อาจจะมีเรื่องอื่นๆนะครับที่ทำให้ฮานต้องมาอยู่ที่จุดจุดนี้นะครับ จากนั้นก็ตัดฉากมาที่สนามเวทีการแข่งขันนะครับการแข่งขันในคู่ต่อไปนี้ก็คือฮานเดวี่แล้วก็เจ้าแว่น เนิร์ดเป็กซึงซอนนะฮะซึ่งในตอนก่อนหน้านี้ผมบอกชื่อผิดไปนะครับก็ขอแก้ตรงนี้เลยแล้วกัน เมื่อขึ้นไปอยู่บนเวทีเป็กวิเคราะห์ฮานก่อนที่จะพูดว่านายต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้คาราเต้สินะดูจากข้อมือของนายก็รู้สิ่งที่ฉันรู้มันไม่น่าตกใจหรอกนะเพราะเรื่องพวกนี้ในหนังสือก็มีบอกรวมทั้งวิธีการเอาชนะด้วยทำเอาฮานถึงกับตกใจเลยนะฮะจากนั้นกรรมการบนเวทีก็บอกให้เริ่มการต่อสู้การต่อสู้ wave ที่หนึ่งได้เริ่มขึ้นฮานเริ่มเข้าการต่อสู้ก่อนด้วยการพุ่งเข้าหาเป็กแต่ก็ไม่ทันทำ damage ได้สักฮิตก็โดนเป็กสวนกลับด้วยหนึ่ง combo ฮานคิดว่าตัวเองโดนอ่านทางออก และเป็กก็ได้เล่าว่าเขาได้ทำการวิจัยการต่อสู้ของรูปแบบคาราเต้เมื่อสามปีที่แล้ว ก่อนที่จะพูดต่อไปว่าขอแค่มีความรู้และความแข็งแกร่ง ก็สามารถเอาชนะทุกคนได้ เหตุผลที่เป็กเข้าร่วมการแข่งขันก็เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้เมื่อฮานได้ยินแบบนั้นก็ได้พูดออกมาว่าโอโรชิโรยหรือก็คือน่าสนใจดีนะคล้ายๆกับตอนของมิระนะฮะที่ก่อนจะอัดมามีซอนจนล้มไป จากนั้นการต่อสู้ใน wave ที่สองก็เริ่มขึ้นนะครับทั้งสองคนพุ่งเข้าหากันแล้วก็เต้นรำอยู่ด้วยกันครับเพราะว่าไม่เกิดฮิตใดๆเกิดขึ้นคนดูที่ข้างสนามก็วิเคราะห์กันไปว่าตอนนี้ฮานเดวี่กำลังเสียเปรียบนะครับเพราะว่าโดนต้อนอยู่ฝ่ายเดียว ก่อนที่ฮานเดวี่ของเรานะครับจะสามารถเอาคืนได้หนึ่งฮิตแล้วก็สามารถบล็อกการโจมตีของเบคไว้ได้ก่อนที่การโจมตีใน wave ที่สองจะจบลงพวกเขาทั้งสองคนพุ่งเข้าหากันที่กลางเวทีฮานกำลังจะง้างหมัดซัดจากนั้นเป๊กก็ล้มลงแต่คนที่โดนฮิตจนเสียเลือดก็คือฮานเดวี่นะฮะขอตัดฉากมาที่การต่อสู้ใน wave ที่สามเป๊กปล่อย skill พุ่งใส่ฮานทำให้ฮานถึงกับเข่าทรุดนะครับนั่งลงบนสนามพร้อมกับเลือดออกปากแบบหนังจีนเลยฮะเจ้าเนิร์ดบอกว่าฮานจะไม่สามารถขยับได้และฝ่ายที่กำลังจะชนะก็คือเจ้าเนิร์ดเองนะฮะ ฮานนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนที่โรงพยาบาลและได้นึกถึงคำพูดหล่อๆของซึงแทเหมือนเขาได้รับเงื่อนไขการเข้า passive skill ก่อนที่จะลุกขึ้นเจ้าเด็กเนิร์ดเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยงัด ulti skill ออกมาใช้นะครับการต่อสู้ใน wave ที่สี่ได้เริ่มขึ้นฮานปล่อย skill ท่าที่หนึ่งออกไปเพื่อบล็อกการโจมตีของ ulti skill ของเจ้าเด็กเนิร์ดแล้วก็ต่อ combo ด้วย skill ที่สองและ skill ที่สามก่อนที่จะใช้ skill ที่สี่เจ้าเด็กเนิร์ดเป็กก็ล้มลงไปก่อนนะครับทำให้การแข่งขันนี้ฮานเดวี่ชนะไปครับ กรรมการก็ได้วิเคราะห์ท่วงท่าการต่อสู้ของฮานเดวินะครับก็บอกว่าการต่อสู้เมื่อครู่ทำให้ร่างกายของฮานนะครับได้รับภาระหนักมากเกินไป หลังจากจบการแข่งขันของฮานกรรมการก็ได้ประกาศต่อนะครับว่าการต่อสู้ต่อไปเนี่ยจะเป็นการต่อสู้พิเศษนะครับเป็นการต่อสู้เพื่อลงโทษโมริ แต่ตัดฉากมาที่โมริที่นอนตายจมกองเลือดอยู่นะครับเขาตายไปแล้วและเขาก็ได้เข้าไปสู่โลกหลังความตายครับภาพต่างๆที่ปรากฏต่อเขาทำให้เขาลืมตากลับขึ้นมากลายเป็นซอมบี้นะฮะ กรรมการหัวเขียวที่รอโมริอยู่ก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับส่วนผู้ชมเองก็บ่นว่าทำไมโมริถึงนานมาจังประธานปาร์คเองก็คงหงุดหงิดเหมือนกันครับเอามือนั่งเคาะเก้าอี้คงรู้สึกเสียดายถุงผลไม้ที่ให้โมริไปนะครับใครจะคิดไปล่ะครับว่าของที่ให้ไปแดกแล้วดันตายนะครับเสียดายของกันหมดพอดีแต่ไม่นานจากนั้นโมริก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในสนามนะครับกรรมการหัวเขียวจึงถามว่าที่หายไปนานเนี่ยคงไปนั่งกลัวอยู่ในห้องน้ำอยู่ใช่ไหม กรรมการการตัดสินนะครับจึงได้บอกกติกาว่าการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันแบบต่อแต้มนะครับขอเพียงแค่โมริทำให้อีกฝ่ายล้มได้ก็จะชนะนะฮะและการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นกรรมการหัวเขียวยังไม่ทันได้ขยับตัวโมริก็วาร์ปมาอยู่ต่อหน้าเขาแล้วก็ถอดแว่นของเขาออกก่อนที่จะผลักเขาล้มลง ซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้โมริเข้าเงื่อนไขการชนะนะครับกรรมการตัดสินก็เลยประกาศให้การแข่งขันจบลงผู้ชมต่างก็โห่นะครับว่าอย่ามาแสดงตลกนะเว้ยอยู่ๆก็ล้มลงเฉยเลยจากนั้นกรรมการหัวเขียวนะครับที่หายงงแล้วก็พุ่งเข้าชาร์จโมริแต่ก็ยังไม่ทันได้ถึงตัวโมรินะครับก็โดนโมริอัดเข้ามุมของเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับทำเอาคนดูอึ้งกันเลยทีเดียว จากนั้นกรรมการหัวเขียวก็ฟิวขาดนะครับจึงได้เรียกสแตนออกมาอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับข้อมือของผู้เข้าแข่งขันของฮานก็ได้เตือนเป็นสีแดงเถือกเลยครับ จากนั้นสแตนของกรรมการก็ได้เข้าโจมตีโมริและโมริทำได้อย่างเดียวก็คือวิ่งหลบการโจมตีก่อนที่จะโดนจับล็อกได้ ในขณะที่สแตนกำลังจะโจมตีปิดฉากนะครับสแตนก็ชะงักไปครับตัดภาพมาที่กรรมการหัวเขียวโดนกรรมการอีกสามคนเข้าล็อกไว้ก่อนที่ประธานปาร์คเดินเข้ามาบนเวทีแล้วบอกว่านายโดนหักเงินเดือนสามเดือนทำเอาพี่แว่นหัวเขียวของเรานะครับถึงกับจ่อยไปเลยจากนั้นประธานก็เข้าไปบอกโมริว่านายชนะแล้วแล้วก็ยังคิดในใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้โมริหลุดมือไปแน่นอนเฮ้ยนี่มันสายเหลืองนี่หว่าตอนนี้ก็จบลงด้วยการที่โมริบอกว่าอยากกินกล้วย อืมโคตรลงตัว ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำกับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเนื้อหาที่ผมสปอยนั้นก็ไม่ได้ลง detail ของเนื้อเรื่องโดยละเอียดอย่างไรนะครับซึ่งเนื้อหาในอนิเมะก็ถือว่าย่อแล้วแต่ผมก็เอามาย่อกว่านะครับ และอยากให้เพื่อนๆได้รับชมอนิเมะตัวเต็มและ detail ของงานภาพหรือฉากการต่อสู้นะครับงานภาพเรียกว่าสุดยอดเลยครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
Cause we gon' keep on winning and sharing dreams, you and me, all of that we've been waiting. If you reach out, I'll be there for you. There's nothing I will not do for you. When troubles are coming, we fight them all together, not alone.
All we do is just win. La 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 la. 'Cause I know that we'll win. La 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 la. We live this up and we help each other's winning. All we do is just win. La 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 la. All we do is just win. La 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 la. 'Cause I know that we'll win. La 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 la.